2330 บาทจากร้าน CFF Thailand อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ลับมีดนะครับจากบริษัทหรือว่ายี่ห้อ Swiss Istor นะครับ Grinder Duplex Sharpener เป็นอุปกรณ์ลับมีดแบบด้ามจับนะครับ เป็นถือลับได้ทั้งกรรไกรมีดครัวแล้วก็มีดพับนะครับ เป็นตัวใหญ่สุดท็อปสุดของค่ายนี้แล้วนะครับ 2330 ลิงก์สั่งซื้อราคาแล้วก็สเปคอยู่ใต้คลิปตรง description และ pin comment นะครับ 100% Swiss made ทำใน Swiss 100% รีวิวนี้สนับสนุนโดยร้าน CFF Thailand ขอบคุณ CFF Thailand ที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนี้นะครับ นี่นะ นี่คือราคานะครับ 2330 เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเลยนะว่าเจ้าตัวนี้เขาใช้งานยังไงนะครับ อุปกรณ์นะครับที่รีวิวในช่องนะครับจะมี playlist แยกไว้ด้วย ซึ่งอันนี้น่าจะอยู่ใน playlist maintenance นะครับเป็นอุปกรณ์ดูแลรักษาอุปกรณ์อีกทีนะครับด้ามจับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีคู่มือรวมถึงคำแนะนำในการใช้นะครับต่างๆ จะบอกว่าเป็น Grinder Duplex Sharpener นะครับ สามารถจะใช้งานได้มีดที่สามารถลับได้ตั้งแต่ 20-30 องศานะนี่เป็นภาษาเยอรมันนะครับ นี่เป็นฟรานซ์นะครับน่าจะเป็นสเปนหรือเป็นอะไรเอสโตเนียหรืออะไรไม่รู้นะครับ GR RU รัสเซียนะครับ ก็เยอะแยะเลยมี UK instruction นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เป็น diamond ด้านหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งจะเป็น carbide นะครับ นี่บอกว่า with the flat side of the diamond grinder grinder blade with rotating movement angle 20-30 องศานะครับ like a sharpening stone เหมือนหินลับแบบแท่นเลยนะครับ ดึงแล้วก็ขยับตามความโค้งนะครับ ประมาณ 2-3 ทีตามขอบนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้งานที่องศา 30-50 ได้ด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง การันตีคือรับประกัน 2 ปีทำความสะอาดนะครับ ด้วยการล้างกับน้ำได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้งานใช้ยางลบถูออกก็ได้ นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ Grinder Duplex ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ นี่เป็นภาษาอังกฤษอะไรของเขาเยอะแยะมากมาย โอเค เรามาดูกันที่อุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับ พี่ๆอยากจะรู้ว่าน้ำหนักมันเยอะขนาดไหน พกพาติดเป้ไปเวลาเดินทางหนักไหม จริงๆ ตัวนี้น่าจะออกแบบมาใช้งานที่บ้านมากกว่านะครับ น้ำหนักของอุปกรณ์ทั้งชิ้นเลย 94 กรัมนะครับ ไม่มีถุงไม่มีปลอกพกพาอะไรแล้วนะครับ ผมเคยรีวิวเจ้ายี่ห้อนี้นะครับ Swiss Istor ในช่องไปแล้ว 2 ตัว ยังไงพี่ๆไปดูใน maintenance นะครับ playlist ได้เลย ตัวของความยาวนะครับของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เมื่อลองวัดดูคร่าวๆ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้ว 7 นิ้วหรือเปล่านะ ประมาณ 7 นิ้วกว่านะครับ 7.4 นิ้ว หรือประมาณ 19เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ วัสดุด้ามผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย die cast ก็คือหล่อขึ้นมานะครับ ตรงที่เป็นด้ามตรงนี้ พี่ๆจะเห็นว่ามันจะมีรอยเหมือนกับเป็นเบ้าหล่อนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยสามารถจะจับได้สะดวกสบายนะครับ โดยฝั่งด้านนี้จะหน้าตาเหมือนตะไบเล็บเลยนะ พี่ๆจะเห็นว่ามันจะมีความเรียว นะครับ แบบนี้ แล้วก็ผิวก็จะเป็นผิวเหมือนกากเพชรนะครับ ถ้าลองซูมดู พี่ๆจะเห็นว่ามันจะมีความสากนะครับ อยู่ประมาณนึง สันตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย น่าจะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ทำเป็นกลมๆ เป็นแอ่งเอาไว้ทำอะไร ก็คือใช้นิ้วโป้งวางนะครับ ในลักษณะนี้ แล้วก็ใช้มีดถูหรือว่าลับนะครับ ทำให้การป้องกันนิ้วถลำไปข้างหน้า รวมถึงการดึงถอยหลังเนี่ยทำได้สะดวกขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้ด้ามก็จะมีความโค้งลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็ใช้งานเป็นตัวขูดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับ การใช้งานการลับนะครับ ก็คือฝั่งที่เป็นส่วนเอียงๆตรงนี้นะครับ จะเป็นคาร์บรายซึ่งจะมีความแข็ง ส่วนสันของเขาเนี่ยก็จะมีความเหลี่ยมนะครับ ถ้าพี่ๆลองสังเกตดูมันจะมีความแบบ เหมือนแข็งๆแบบนี้เป็นมุมนะครับ สามารถจะใช้วางตรงคมมีดนะครับ ในลักษณะนี้ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติผมวางเนี่ยพี่ๆจะเห็นว่ามันแนบกับตัวใบเลยอะวางแบบนี้ให้ดูจะได้เห็นนะครับ นี่ มันก็จะแนบประมาณนี้นะครับ ส่วนเอียงนะครับ แล้วเวลาขยับเนี่ยลากเนี่ย มันก็จะขูดบริเวณคมตามนี้นะครับ ถ้าลองใช้งานดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ด้านในเนาะแล้วลูบไปที่บริเวณด้านหน้านะครับ จะเห็นว่ามันก็กินเนื้อเหล็กประมาณหนึ่งเลยนะ ผมถูไม่กี่ทีเองนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย นะครับ มันก็จะขูด อันนี้เป็นคาร์บราย มันจะมีความแข็งนะครับ แข็งมากเลย นะครับ ถูไปอย่างเงี้ย มันก็จะกินเนื้อเหล็ก ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับจริงๆคือวางแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นด้านนี้นะ จะใช้ มือวางนิ่งๆก็ได้นะครับ แล้วก็ขยับมีดถอยหลัง หรือจะเป็นการ จับมีดไว้เฉยๆ แล้วก็ลากอันนี้ไปข้างหน้าก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นการถูไปที่คม นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ดูเหมือนจะเป็นการวาง แบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็เป็นการขยับถอยหลังแบบนี้นะครับ เคยเห็นในแท่นลับมีดที่เป็นลักษณะแบบเขียงหมูเขาใช้ไหมนะ อันนี้เป็นตัวกาดนะครับ ก็จะขยับแบบนี้ วางแบบนี้นะครับ แล้วขยับ มันอาจจะไม่ค่อยถนัดนะ แต่จริงๆคือถ้าแนะนำเวลาลับคือลับด้านนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เสร็จเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อย ขยับนะครับ ขยับมีดมาอาจจะเป็นด้านนี้แล้วลับด้านนี้ตลอด กาดตรงนี้มันจะไม่เชือดมือนะครับ คือเหมือนพอมาตรงนี้ปุ๊บก็หยุด อยู่แค่นี้นะครับ แบบนี้ สลับซ้ายขวาลากแบบนี้ หรือถ้าเกิดจะเอาปลอดภัยกว่านี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันก็คือ อาจจะขยับไอ้แบบนี้แทนนะครับ ขยับไอ้เนี้ยไปข้างหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าลับแบบเนี้ย นะครับ น่าจะโอเค หรือจะวางเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ กดอย่างนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับ พอด้านนี้ปุ๊บก็พี่ๆก็ขยับด้าน นะครับเราเป็นอย่างนี้แทนนะครับ ก็ได้นะครับจับห่างๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือด้านนี้เป็นองศาลับแบบรูด นะครับ ลับง่ายนะครับเราตรงนี้มันเป็นกาดไงไม่ต้องจับใกล้อย่างนี้ก็ได้จับห่างๆอย่างนี้ก็ได้ครับ เรารูดเลยนะครับ มันก็จะกินเนื้อเหล็กลงไปบางคนบอกเอ้ยไม่ได้ผลผมบอกเลยว่ากินเนื้อเหล็กโคตรดีนี่เป็น CPM S30V นะครับ มีดไม่ค่อยคมนะแต่ผมว่าผมรูดไม่กี่ทีก็รู้สึกแล้วนะว่ามันกิน นะครับวางให้แบนแบบนี้เลยลองขยับคม ลับได้ทั้งกรรไกรนะครับมีดครัวนะครับแล้วก็หน้าลับหินลับก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับสามารถจะใช้ลับมีดพับได้ด้วยแล้วก็เป็นกรรไกรในบ้านนะครับ Grinder Duplex Sharpener นะครับสามารถจะใช้ลับมีดได้หลายขนาดแม้กระทั่งมีดที่ใบกว้างๆก็ได้นะครับมันจะโจมตีหรือว่ามันจะลับตรงคมโดยเฉพาะเลยนะครับผมยังไงก็ลองไปดูใน ลิงก์ข้างใต้นะครับที่ เว็บไซต์หรือว่าเป็น ลิงก์ที่ผมให้ไว้ก็ได้นะครับอยากจะรู้ว่ามันตัด ได้ประมาณไหน นะครับอันนี้ยังไม่ได้ลับอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ามีดผมใช้งานมาเยอะมันก็อาจจะหายคมไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ตัด ขนาดเป็นกระดาษแข็งๆหนาๆยัง นะครับก็ยังพอใช้ได้ยังไม่ได้ลับละเอียดมากนะแต่มันลับด่วนๆเร็วๆเนี่ยได้แน่นอนนะครับนี่คือ Swiss Grinder Duplex นะครับจาก ISTOR Swiss ISTOR นะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าขอบคุณร้าน CFF Thailand ที่ให้มีรีวิวนี้ขึ้นมานะครับแล้วเจอกันครับดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Maintenance สำหรับวันนี้ HEBI RAIDEN out.